30 เลขพิธา หรือว่าอาถรรพ์มีจริง เอ็มตัวแทนหมู่บ้าน เอาเรื่องราวมาคุยแบบ2มุมสไตล์เรากันดีกว่านะครับ 30 ครับ งวดเมื่อวานนะครับ ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังกันมาก เพราะว่าคุณพิธาเนี่ยเขาไปขอบคุณประชาชนที่ภาคเหนือใช่ไหม แล้วก็มีคุณยายคนหนึ่งเนี่ยเดินมาให้ซื้อสลากกินแบ่ง เขาก็หยิบมาเลข 30 ก็น่าจะมาจาก ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ใช่ไหม แล้วป้าๆยายๆทั้งหลายซื้อตามกันหมด รวยกันเละยินดีด้วยกับทุกคนนะครับ แล้วก็ที่บอกว่ามันเป็นอาถรรพ์เนี่ย เพราะอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะนายกคนไหนใดๆก็ตามยุคไหนก็ตาม เวลาไปที่ไหนเนี่ย คนจะสังเกตอะไรครับ ไม่เคยสังเกตผลงาน เพราะไม่มีผลงานหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ มีบ้าง มีอะไร มีดีไม่ดีกันแล้ว แต่พิจารณาเอาแล้วกันนะ ก็สังเกตอะไรครับ ทะเบียนรถ ใช่ไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับตัวเลขขึ้นมาเนี่ย เอาแล้ว ชาวเราก็ชอบเสี่ยงดวง ใช่ไหม แล้วก็ชอบออก ก็มันเป็นอาถรรพ์เนาะ แล้วก็จะมีกระแสข่าวมาว่า ล็อกเลขหรือเปล่า ล็อกหรือเปล่า ไม่ได้ล็อก แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ล็อก อารมณ์เหมือนแบบ ลอตเตอรี่ขายเกิน 80 บาทหรือเปล่า ไม่เกิน มึงตรวจที่ไหน เวลาไหน ช่วยบอกหน่อย ใครหาซื้อลอตเตอรี่ 80 บาทได้ คอมเมนต์บอกหน่อยสิครับ กูไม่เคยเจอเลย ชิบหาย นานมากแล้วที่เคยซื้อ แต่ผมก็นานๆซื้อทีนะ 80 บาทไม่มีจริงครับ ไม่ทราบท่านทั้งหลายก็ไปตรวจที่ไหน ถ้าเกิดว่า พรรคก้าวไกล คุณวิโรจน์ คุณ รังสิมันต์โรม หรือใดๆก็ตาม <laughs> ถ้าจบจากเรื่องสวยเรื่องอะไรต่างๆแล้ว ขอลากมาสลากกินแบ่งนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตัดตอนไม่มีเจ้าใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่ต้องมาบวกเพิ่มขายแพง เคยซื้อจะซื้อหวยชุด โอ้โห ชอบเลขวันกงวันเกิดอะไรแบบเนี้ย เย็ดเข้ 5 ใบ พันกว่าบาท 1,200 หรือเหี้ยอะไรไม่รู้ เลขดัง อะไรครับ บางทีมีอะไรนะ ตัวอะไรอะ ไอตัวอะไรผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ มันจะมีตัวเขาเรียกตัวอะไรนะ เหมือนในลอตเตอรี่มันจะมีตัวอะไรสักอย่าง ตัวเต่าอะ เต่าดัง แพงอีก อะไรอะ ตะกะเหี้ยอะไรครับเนี่ย แล้วทำไมกูต้องจ่ายแพง อ๋อ แต่ก็เข้าใจ คนขายปลีกทั่วไปเหมือนกัน รับมาแพงอะไรแบบเนี้ย แต่บางทีก็บวกเพิ่มเยอะเกิน เบาๆหน่อย เธอก็อยากรวยฉันก็อยากรวยเหมือนกันเนอะ อาถรรพ์แบบนี้มันก็เลยทำให้คนวิเคราะห์มาใช่ไหมว่าเฮ้ยเลขนายกว่ะสงสัยคุณพิธาเนี่ยจะได้เป็นนายกจริงๆหรือเปล่า เอาละ รอไอ้พวกนักร้องมัน ตายธรรมชาติไปก่อนไม่รู้ เขาไม่ทำมาหาแดกอะไรเลยเรื่องยังไงไม่รู้มันพุ่งแต่คุณพิธาอย่างเดียว มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเขาก็ไม่รู้เนาะคือปกป้องสิทธิประชาชนอย่างเงี้ยหรอ หรือยังไงประชาชน ไม่มีแต่ด่าพวกมันหรือเปล่าครับก็งงนะ แต่ผมโกรธคุณพิธาไม่ชอบคุณพิธาอย่างหนึ่งเลยเรื่องนี้เลย คือ ไม่บอกเลขผมบ้างทำไมซื้อ30ผมไม่เห็นข่าว ผมก็เลยไม่ได้ซื้อ ผมก็ไม่ถูกอ่ะ เล่นใหญ่ไหม ยินดีด้วยกับทุกคนที่ถูกลอตเตอรี่นะครับแล้วก็งวดไหนใครมีเลขเด็ดก็เมนมาบอกเอ็มตัวแทนหมู่บ้านได้นะครับแสดงความยินดีกับคุณพิธาด้วยแล้วก็ขอให้ คนดีๆประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับ ลืมฝากกดไลค์กด follow คอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็ ให้กำลังใจให้รางวัลอะไรทุกช่องทางได้เลยนะครับ